พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชมีความสนพระราชฤทัยในด้านวิศวกรรมตั้งแต่ครั้งทรงพระเยาว์ต่อมาได้ทรงเข้าศึกษาต่อในแผนกวิทยาศาสตร์และวิศวกรรมศาสตร์ ครั้นหลังจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอนันทมหิดลเสด็จสวรรคต รัฐบาลจึงได้กราบบังคมทูลอัญเชิญพระองค์เสด็จขึ้นเถลิงถวัลย์ราชสมบัติเป็นพระมหากษัตริย์รัชกาลที่เก้าด้วยเหตุนี้เองพระองค์จึงทรงเปลี่ยนแนวการศึกษาจากวิชาเดิมมาเป็นวิชากฎหมายและวิชารัฐศาสตร์แทนเพื่อให้เหมาะกับที่จะต้องทรงรับพระราชภาระในฐานะประมุขของประเทศ การเสียสละของพระองค์ในครั้งนั้นได้จารึกในหทัยสยาม